สวัสดีค่ะพี่น้องชื่อนุ่มนะคะ วันนี้นะคะนุ่มก็จะมาเป็นพยานนะคะอยากจะมาขอบคุณพระเจ้านะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะคะเพราะว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเนี้ยค่ะเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อมานานมากๆเลยนะคะมาแบบหลายปีมากๆซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นปัญหาที่ทางครอบครัวเป็นอะไรที่หนักใจมากๆเลยนะคะก็คือพ่อจะมีความกังวลแล้วก็มีความแบบ หนักใจ เพราะว่าที่ดินผืนนี้ค่ะเป็นที่ดินมรดกของปู่ย่าใช่ไหมคะซึ่งเขาก็จะมีพ่อค่ะก็มีพี่น้องอยู่3คนนะคะแต่มันมีเหตุอะค่ะที่ย่านะคะจำเป็นจะต้องโอนเป็นชื่ออานะคะสรุปแล้วก็ ที่ดินผืนนี้ค่ะก็เป็นชื่อของอาทั้งหมดแต่ว่าจริงๆแล้วก็จะต้อง แบ่งกันนะคะพี่น้อง3คนก็ต้องแบ่งกันแต่ประเด็นก็คืออาก็ยังไม่ได้แบ่งเลยสักทีหนึ่งนะคะจนย่าเสียนะคะพ่อนุ่มก็บอกกับน้องบอกว่าอยากจะให้แบ่งให้เรียบร้อยเพราะว่าย่าก็เสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอาก็ไม่ได้จะทำการแบ่งสักทีอะไรเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ยืดเยื้อกันมานานมากๆอะค่ะนุ่มเองก็รู้จักพระเจ้ามา1ปีใช่ไหมคะคือเราก็หนักใจแทนพ่อเราเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องปัญหานี้นะคะแต่วันนี้ค่ะตั้งแต่ที่นุ่มได้รู้จักกับพระเจ้านะคะ1ปีนะคะก่อนหน้านี้ก็อาจจะยังไม่ได้แบบมีความเข้าใจในการที่แบบวางใจสักเท่าไหร่นะคะจนเราเติบโตกับพระเจ้าอะค่ะรู้จักกับพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราเข้าใจคำว่าวางใจในพระเจ้าเพราะว่าคือนุ่มก็ต้องยอมรับนะคะว่านุ่มก็ยังไม่ได้ไว้วางใจซะทีเดียวใน แรกๆอะค่ะก็อาจจะมีกังวลมีคิดเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ดินของพ่อเหมือนคล้ายๆว่าเราจะทำยังไงที่จะแบบทำให้มันเรียบร้อยสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจน นุ่มก็แต่งงานนะคะสามีก็แนะนำบอกว่าเนี่ย นุ่มต้องวางใจในพระเจ้านะคะอะไรเงี้ย ก็อธิษฐานบอกกับตัวเองค่ะว่า เราเชื่อพระเจ้าพระเจ้าแบบเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สามารถทำให้เราทุกอย่างเพียงแค่เราอธิษฐานร้องขอกับพระเจ้าอะค่ะก็พระเจ้าก็จะช่วยเหลือเรานุ่มก็ทำนะคะอธิษฐานนะคะอยู่เรื่อยๆนะคะอยู่เรื่อยๆเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็ได้บอกกับแม่นะคะซึ่งแม่ก็ได้รับเชื่อแล้วก็บอกว่าแม่เราต้องช่วยกันอธิษฐานให้เรื่องนี้ให้เขาแบบโอนที่ให้เรียบร้อยสักทีอะไรเงี้ยค่ะจนอาก็เสียใช่ไหมคะแล้วก็ที่ดินผืนนี้ค่ะมันก็เลยตกเป็นของอาเขยนะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า มันจะยิ่งยุ่งยากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีความกังวลจนนุ่มก็ได้พูดกับสามีบอกว่าเนี่ยนุ่มนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยสามีก็เลยบอกว่าคิดเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยนุ่มก็บอกไปว่าเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเกี่ยวกับทางบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะสามีนุ่มก็เลยบอกว่านุ่มต้องวางใจพระเจ้าอธิษฐานวางใจแล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนุ่มก็เลยโอเคนุ่มเชื่อพระเจ้าทำได้จนเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะล่าสุดแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ผู้ใหญ่บ้านโทรมาหานุ่มนะคะบอกว่าเนี่ย เนี่ยเขาจะแบ่งแยกที่ดินแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านจะต้องไปเซ็นอะไรเงี้ยนุ่มก็เลยมีความรู้สึกอุ๊ยขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเมื่อคืนนุ่มก็อธิษฐานก็วางใจในพระเจ้าค่ะมันก็ ทำให้เรารู้สึกเบาใจมากขึ้นจนพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานแบบก็คือมันก็ถึงเวลาของเราแล้วจริงๆที่พระเจ้าก็ต้องแบบช่วยเราอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วนุ่มก็เลยแบบก็แอบคิดอีกนิดนึงว่าแบบพระเจ้าแบบลูกขอให้แบบเรื่องเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างขอมันเป็นไปได้แบบด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่เกิดการขัดข้องหรือว่าเขาไม่เปลี่ยนใจคือทุกอย่างขอให้ราบรื่นอะไรเงี้ยนุ่มก็เลยขอให้สามีนะคะแล้วก็พี่บุ๊กนะคะร่วมกันช่วยกันอธิษฐานให้กับนุ่มในเรื่องนี้นะคะพวกพี่ๆก็น่ารักมากๆนะคะช่วยกันอธิษฐานให้นะคะแล้วก็เช้าวันถัดมานะคะพ่อก็ไปดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องแบ่งแยกที่ดินนะคะค่ะก็ขอขอบคุณพระเจ้านะคะที่แบบว่ากู้แบบนุ่มก็ว่ามันก็คงจะเป็นกู้ความสัมพันธ์ของระหว่างสองครอบครัวเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ยุติธรรมแล้วก็ผ่านไปด้วยดีก็ขอขอบพระคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องมากครับที่ฟังคำพยานหรือคำหนุนใจนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยาก ไปสวรรค์พี่น้องอยากจะมีชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ พระเจ้าส่งพระเยซูพระบุตรของพระองค์ลงมาในโลกนี้เพื่อให้ชีวิตแก่เราและชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าโดยอธิษฐานขอ พระเยซูเข้ามาในชีวิตมาเป็นจอมเจ้านายและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของพี่น้องและกลับใจจากความบาปถ้าพี่น้องอยากทำอย่างนั้นอธิษฐานว่าตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ทำผิดมา ในอดีต ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกขอกลับใจ จากความบาป ขอเชิญพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้สิ้นพระชน เอาความบาปของลูกออกไป และประทานชีวิตใหม่ ให้แก่ลูก เข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ ขอพระเยซู มานั่งบนบัลลังก์ชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะกลับใจง่ายๆไม่อยากยุ่งกับบาป และดำเนินชีวิตตามพระองค์ ด้วยความเชื่อ ด้วยความรัก ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับที่พี่น้องตัดสินใจสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของพี่น้องคือพี่น้องจะมีชีวิต ใหม่ในโลกนี้และชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์นะครับขอพระเจ้าอวยพรดูแลพี่น้องพิทักษ์รักษาพี่น้องและพาพี่น้องไป อยู่ที่คริสตจักรที่ดีๆสามัคคีธรรมกับพี่น้องคริสเตียนคนอื่นอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานรับใช้พระเจ้าไปจนถึงวันที่พี่น้องได้ไปสวรรค์นะครับขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับ